แป๊บ
น้องมาดาแอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้วเฮ็ดหยังเนี่ย อาบน้ำบ่
แม่
เอามีฮอดสบู่ สบู่ถู ถูถูถู
เดี๋ยวนับก่อน
ถู หูออก ถูแขนพร้อม น้องมาดาอาบน้ำ อาบน้ำกะละมัง กะละมังซักผ้าใช่ไหม
จ้ะ
ถูออก ถูออก โอ้ไม่ต้องไปถูคอดอก เดี๋ยวพ่อพาไปอาบน้ำมาอยู่ ฝากกดติดตามช่องไหนนะ ช่องไหน
จังไงจามาดา
น้องมาดาแอบพ่อมาเล่นน้ำ อุ้ย ถูออก ถูออก ป๊าดคือฟองหลายเดียววะ
นี่
ถูถูถู ถูแขน ถูขา เร็วๆ
ลงมาเด้อเย่
เย็นบ่
เย็นนี่
เย็นมากไหม
อันนี้ไม่ปังดูอยากดูอีกดูให้มันสะอาด
ถูออก
ดูกับไม้เอียน้ำ
ฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วยนะครับ